ประกาศสำคัญในฤกษ์งามยามดีหนังสืออนุญาตสร้างวัด ประกาศโดยนายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์อ่านหมายหนังสืออนุญาตให้สร้างวัดณมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์พระธาตุเจดีย์โนนสาวเอธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท หมู่ที่ 5 บ้านแกเปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ดังนี้
กาฬสินธุ์ เรื่องการสร้างวัด ตามที่พระ
ด้านหน้าครับ
ธรรมโส
ช่างภาพด้านหน้าครับ ขออนุญาตนะครับ
นินจันทร์ อยู่บ้านเลขที่ 123 หมู่ที่ 5 ตำบลกุดปลาเค้า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ขออนุญาตสร้างวัดสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุต ณ บ้านแกเปะ หมู่ที่ 5 ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นั้น บัดนี้ได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์การสร้างวัด และผู้ขออนุญาตได้ยื่นคำขอพร้อมด้วยเอกสารครบถ้วนแล้ว อาศัยอำนาจตามความในข้อ 7 แห่งกฎกระทรวงการสร้าง การตั้ง การรวม การย้าย และการยกเลิกวัด การขอรับพระราชทานวิสงคามสีมา และการยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษา พ.ศ. 2559 จังหวัดกาฬสินธุ์จึงประกาศอนุญาตให้มีการสร้างวัดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าว ประกาศณวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
ในลำดับนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้เข้าถวายใบประกาศสร้างวัดเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีผู้เป็นองค์ประธานจะได้เมตตา ประทาน รับใบอนุญาตสร้างวัด ในลำดับนี้เรากระผม จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ได้เข้ารับใบอนุญาตสร้างวัดเข้ารับใบประกาศอนุญาตสร้างวัดจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี